สำหรับคลิปนี้ค่ะ ใครที่กำลังหาไอเทมในการจัดระเบียบบ้าน ใครที่หยุดอยู่บ้านในช่วงโควิดแล้วไม่รู้จะทำอะไรดี คลิปนี้มีทางออกเพราะอิ๋วจะพาทุกคนไปเปิดถุงช็อปแกะของใช้กับ Shopee นะคะ สวัสดีค่ะ อิ๋วอิ๋ววี Channel นะคะ คลิปของอิ๋วนะคะก็จะเป็นการเล่าไลฟ์สไตล์การตกแต่งบ้านหรือว่าการเลี้ยงลูกค่ะ ถ้าใครชอบลักษณะนี้ก็สามารถกดไลค์กดติดตามกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ใครที่กำลังหาไอเทมในการจัดระเบียบบ้าน ใครที่หยุดอยู่บ้านในช่วงโควิดแล้วไม่รู้จะทำอะไรดี คลิปนี้มีทางออกเพราะอิ๋วจะพาทุกคนไปเปิดถุงช็อปแกะของใช้กับ Shopee นะคะ No sponsor ไม่ว่ากับทาง Shopee หรือร้านค้าค่ะ การที่เราช็อปออนไลน์ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่เราต้องระวังก็คือจะโดนจกตาไหม เราจะโดนหลอกหรือเปล่าสินค้าตรงปกไหม การดูรีวิวถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางออกที่จะช่วยให้แก้ปัญหาดังกล่าวนะคะ เริ่มต้นที่ร้านแรกกันเลยค่ะ มาจากร้าน HOMEPRO+ นะคะ ก็จะเป็น wallpaper ที่อิ๋วสั่งมานั่นเองนะคะ คืออิ๋วจะเอามาติดในโซนซักล้างนั่นเองนะคะ บ้านของอิ๋วไม่ได้กว้างมาก ดังนั้นอิ๋วเนี่ยก็จะติด wallpaper เป็นมุมเป็นมุมว่าโอเคนี่มุมซักล้างมุมห้องครัวนะ ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เราอะแบ่งมุมจัดเป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้นได้ เลือกสีขาวมาจะทำให้บ้านเราดูสะอาด ดูกว้างยิ่งขึ้นนะคะ แต่แอบแบบตกใจกับร้านค้า เพราะว่าไม่มีการห่อกันกระแทกอะไรมาเลย เขาอาจจะคิดว่ามันเป็นกระดาษ มันก็อาจจะแบบไม่แตกไม่หักถูก แต่มันก็สามารถจะแบบเป็นริ้วรอยได้นะทุกคน ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นไหมเนี่ย คือเป็นริ้วรอยที่เกิดขึ้นจริงๆ แต่ไม่ได้ซีเรียส คือแบบมันนิดเดียวจริงๆนะคะ ก็แผ่นใหญ่มากเลยนะคะ ก็ราคาแผ่นละ 25 บาท ราคาดีค่ะ จัดส่งไวมาก ประทับใจนะคะ ก็ติดนิดนึงก็คือไม่มีตัวแบบห่อกันกระแทกมาที่เหลือดีหมดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ร้านที่2ค่ะทุกคนนะคะ ชื่อร้านว่า about_acrylicbox ค่ะ นี่ไอเทมแรกนะคะ ก็จะเป็นแจกันสีทองอะคริลิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กสุดแล้วค่ะ เขาจะมีอยู่ 3 ไซส์ด้วยกันนะคะ ก็คือไซส์เล็ก ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ชิ้นนี้เป็นไซส์เล็กใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ในราคา 315 บาทค่ะ ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมาก คือแบบถ้าโดนไฟเนอะน่าจะแบบสวย ใส่เทียนลงไปก็ได้เนอะ แบบปักดอกไม้อะไรก็ได้อะ หรือว่าไปใส่พวกแบบแปรงแต่งหน้าก็ได้อยู่นะคะ แล้วก็ด้านล่างแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนโฟมแบบกันที่มันจะทำให้แบบเวลาเราวางเราเจออะไรเปียกๆอะไรก็ไม่ได้ชื้นไปถึงตัวฐานที่เป็นแบบอย่างเงี้ยเกิดเป็นสนิมอะไรได้ เพราะว่าเขามีตัวเนี้ยรองรับอยู่นะคะ แต่ก็จะมีแอบแบบว่าแตกๆ หลุดๆแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นไร เพราะว่าถ้าเราวางปุ๊บก็จะไม่เห็นความเสียหายอยู่แล้วนะคะ ร้านนี้ของแพงจริงค่ะ แต่ว่าจัดส่งไวมากนะคะ สินค้าประเภทเดียวกัน อยู่ไปดูร้านอื่นๆน่ะ เขาอะราคาถูกกว่านี้ แต่เราก็ต้องแลกกับการที่รอสินค้าเป็นสินค้า pre-order ร้านนี้ไม่ต้องรอเพราะสินค้ามีอยู่ในสต็อกอยู่แล้ว แต่ก็จะราคาแพง ดังนั้นทุกคนก็ไปชั่งใจกันได้ว่าจะเลือกร้านนี้ได้รับสินค้าไวแต่ราคาแพง หรือจะไปร้านอื่นราคาถูกกว่า แต่ก็ต้องรอสินค้า แต่อิ๋วเป็นคนใจร้อนมาก ก็เลือกการจ่ายแพง แต่เราได้สินค้าเร็ว ก็ไปชั่งใจกันดูนะคะ ต่อมาค่ะอยู่ที่ร้านเดียวกันนะคะ เป็นน้องกระต่ายปุ๊กปิ๊กน่ารักสีทองอร่ามมาก แต่จานมีเท่านี้เล็กมาก จะใส่อะไรล่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปไปชมกันนะคะ เพราะว่าอิ๋วก็จะนำไอเทมทั้งหมดที่ซื้อเนี้ย ไปจัดตกแต่งด้วยนะคะ เผื่อเป็นไอเดียว่าซื้อแล้วไปจัดยังไงล่ะนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าอิ๋วจะไปใส่อะไรให้กับน้องเขานะคะ ให้น้องกระต่ายถือนะคะ สวยงามมาก อันนี้อยู่ในราคาเท่าไหร่ล่ะ 109 บาท น่ารักมากๆเลยนะคะ สีทองทำให้บ้านดูหรูหรานะคะ ต่อมาเป็นไอเทมสุดท้ายจากร้านเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเป็นตัวกล่องใส่ทิชชู่ค่ะ อันนี้อยู่ที่ราคา 300นะคะ 305 บาทประมาณนี้นะคะ ก็เขาก็จะมีช่วงลดราคาของเขาด้วยนะ ก็ติดตามได้ ก็จะมีความแบบเปิดปิดได้แบบนี้นะคะ เป็นช่องแบบนี้ชูหยิบทิชชู่มา ถ้าไปวางคู่กันก็น่าจะเข้ากันเป็นอย่างดีเลย มีความแบบเล่นหูเล่นตาเล่นไฟเวอร์นะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็มีน้ำหนักประมาณนึงเลยนะคะ สวยหรูหรามากๆเลยนะคะ ก็ไปตามกันได้ถ้าสนใจค่ะ ต่อมาที่ร้านที่3นะคะ เป็นร้าน Keep Simple ค่ะ อิ๋วสั่งเป็นผลิตภัณฑ์ใส่น้ำยาซักผ้ามาเขาแถมเป็นสติกเกอร์ด้วย อันนี้อิ๋วแอบเอาไปติดแล้วนะคะ ก็มี หลากหลายแบบให้เราเลือกเลย แต่อิ๋วเลือกเป็นแบบนี้มานะคะ ก็อยู่ในราคา 190 บาทนะคะ ก็จะแถมเป็นสติกเกอร์ให้เลย ร้านนี้จัดส่งไวอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าร้านอื่นๆนะคะ เขาก็แอบจะราคาสูงกว่าแล้วเขาก็จะแบบมีข้อแบบกำหนดว่าต้องสั่ง2ขวดขึ้นไปถึงจะแถมสติกเกอร์อะไรเงี้ย แต่ว่าร้านเนี้ยเขาก็จะเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยว่าสั่งขวดเดียวก็แถมสติกเกอร์แล้ว ก็เลยแบบเลือกร้านนี้สิจ๊ะ เพราะดีกว่าร้านอื่นทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นราคาแถมสติกเกอร์ แล้วก็การจัดส่งก็ไวด้วยนะคะ สีขาวอีกแล้วค่ะ พยายามเลือกไอเทม ตกแต่งบ้านที่เป็นสีขาว เพราะมันจะทำให้บ้านเราอะดูสว่างแล้วก็ดูสะอาดตาด้วยนะคะ เนี่ยเขาก็เปิดใส่ไอเทม ก็คือใส่พวกน้ำยาซักผ้านะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มตรงนี้ได้เลย แล้วก็เวลาใช้งานนะคะ ก็คือเปิดฝามา รินน้ำยาจื๊บใส่ฝาแล้วก็แบบเท เห็นไหมดูใช้ชีวิตดี แล้วก็เป็นการแบบรักโลกด้วยใช่ไหม แบบซื้อเป็นถุงขวด ไม่ต้องซื้อนะคะ เป็นซื้อชนิดเติมมาแล้วก็ใช้ ขวดของเราได้เลยนะคะ สวยงามแล้วก็เนี่ยสติกเกอร์ก็ดูน่ารักเข้าไปอีกนะคะ ก็ไปตามกันค่ะ สินค้าชิ้นที่2จากร้านเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้เขาอะมีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ เราก็เขียนได้เลยว่าเราจะใส่อะไรนะคะ ก็เปิดมาจะใส่เป็นแบบผงซักฟอกก็ได้แต่อีว่าแอบไปใส่เนี่ยค่ะ เป็น ไม้หนีบนะคะ เวลาใช้ก็แบบเนี่ยหยิบปุ๊บเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะ อันนี้อยู่ในราคา 90 บาทเนี่ย แล้วเอาไปตั้งคู่กันแบบเนี้ย โอ้โห ทุกคนดีสวยค่ะ ต้องจัด ต้องจัด ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นร้านที่ไม่เกี่ยวข้องกับของตกแต่งบ้านแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นร้าน Orange เป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนนั่นเองนะคะ ก็ของเราก็ต้องขีดเขียนเนาะ เดี๋ยวเนี่ยเขาห่อมา อันนี้เห็นไหมทุกคน เขายังห่อแบบตัวกันกระแทกมาอย่างดีมากๆเลยนะคะ อิ๋วสั่งเป็น เสียงดังไหม ดัง สั่งเป็นสมุดมาค่ะ เป็นสมุดลายเส้นนะคะ เป็นตารางแบบถี่มากเลย เดี๋ยวให้ดู เนี่ยเป็นตารางแบบถี่ๆแบบเนี้ยค่ะ คือเอาไปวางไว้เป็น prop แล้วก็แบบถ่ายรูปอะไรก็แบบก็สวยนะคะ แล้วก็เขียนอะไรก็ได้ ก็ดีค่ะ ก็ซื้อเป็นหมึกปากกามาด้วยค่ะ เป็นของ Pentel คืออิ๋วซื้อปากกามาแล้ว แล้วก็มันหมด ปากกาของ Pentel อะมีความแบบ แพงอยู่นิดนึง ก็คือแบบราคา 50 50 60 ประมาณนี้ค่ะ แต่เราไม่จำเป็นต้องแบบมันหมดแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ เราก็คือซื้อแค่ไส้ปากกา เราก็แบบมาเติมได้ ไส้ปากกาอยู่ที่ 21 บาทเอง ซื้อมาแบบ2สีเลย คือสีแดงกับน้ำเงินนะคะ ก็ใช้เปลี่ยนไส้เองก็ถือว่าถูกนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นร้านกระเป๋านะคะ ชื่อร้านว่าอะไรล่ะ มีนาโซ มีนาโซ เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านด้วยนะคะ ถ้าออกเสียงผิดแต่อย่างใดก็กราบขออภัยร้านต่างๆด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรง ภาษาไทยก็ไม่ได้เลยนะคะ อ่ะ มาที่ร้านนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าเขาก็ห่ออย่างดีนะ มีแบบ ป้ายอะไรชัดเจน เขาบอกว่าเป็นกระเป๋าเกสของแท้ 100% ก็ไม่รู้ว่าโดนจกตาหรือเปล่านะคะ เขาก็มีความแบบห่อ อะไรมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าเอาท์เล็ตนะคะ ก็จะราคาถูก มีป้ายเนี่ย เกสชัดเจนนะคะ มีความเป็นไนลอนสีดำนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองสะพายดูสิ ว่ามันจะเข้าไหม ถามว่าช่วงนี้ไปไหนก็ไม่ค่อยได้ ทำงานก็ work from home แล้วจะซื้อกระเป๋าไปทำอะไร อยากได้ก็ซื้อ ก็ใส่สะพายเล่นๆไป ตลาดใกล้ๆบ้านใช่ไหม ก็สะพายไปเถอะ จะสะพายให้ดูทุกคน เนี่ย สวยดูดีนะคะ ก็ ใช้ได้ไป ตลาดกันทุกคน เรามาดูแบบภายในกันนะคะ ภายในก็จะเป็น มีความแบบยัดกระดาษเพื่อไม่ให้มันเสียทรงมาให้เรา มีความเป็นช่องๆ หลายช่องมากเลยนะคะ ดีแล้วก็มีแบบ คำว่าเกรซด้านในอ่ะเนี่ย เกรซด้านในนะคะ มีซิปแบบ ด้านในด้วย มี ด้านหลังนะคะ ก็จะมีซิป ด้านหลังด้วย เนี่ย ดีขนาดกระทัดรัด แล้วก็กระเป๋ามีหูสามารถปรับระดับความยาวได้นะคะ สวยหรูหรามากๆเลยนะคะ ก็อยู่ที่ราคา 500 กว่าบาทนะคะ อันนี้อิ๋วไม่แน่ใจในราคานะคะ ก็ 500 กว่าบาท สวยทุกคน ไปตามกันซื้อช้อปปิ้งตลาดใกล้ๆบ้านนะคะ แล้วก็มาชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นกล่องจัดระเบียบบ้านอันนี้มาจากร้าน Dear Home Office นะคะ อยู่ที่ราคา 139 บาทต่อชิ้นค่ะ ก็จะเป็นกล่องจัดระเบียบบ้าน จัดระเบียบของ จัดระเบียบบ้าน จัดระเบียบของนะคะ ก็จะมีแบบช่องให้เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ 15 ช่องนะคะ อีกซื้อมา 2 กล่องด้วยกันนะคะ ช่องนึง อีกกล่องนึงสิ ก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้ เขามีแบบให้เลือกเยอะเลยนะคะ มีแบบสีชมพู สีเขียว สีขาวนะคะ ก็จะเป็นช่องแบบไม่มีช่องแบบนี้ไปเลย กับมี 15 ช่อง แล้วก็ 10 ช่องนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะแบบเลือกแบบไหน ก็เลือกสีขาวมาเช่นเดียวกัน และที่สำคัญค่ะ เขาอะมีสติกเกอร์ด้วย นี่เขาแถมสติกเกอร์ด้วย เราก็แบบแปะได้เลยนะคะ ว่าแบบกล่องของเราอะมันมีอะไร เช่นกล่องนี้ก็แอบไปแปะสติกเกอร์มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ชั้นในของคุณผู้ชายจะไปจัดระเบียบให้ คุณผู้ชายนะคะ แล้วก็จะเป็นอีกกล่องนึงนะคะ ก็จะเป็นกล่องถุงเท้า ก็จะใส่แบบทั้งถุงเท้าที่เป็นสูง แล้วก็ข้อสั้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะไปจัดระเบียบกันค่ะ ตอนนี้เปิดถุงหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมกันว่าของทั้งหมดนี้นะคะ อิ๋วไปจัดบ้านอย่างไรก็ไปรอชมกันได้เลยค่ะ